สวัสดีครับพี่เจนวายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาว่ากันถึงวาดฉากด้วย Perspective จุดเดียวนะครับ เนื่องจากผมใช้ตัว Clip Studio นะครับ ก็คือจะใช้เป็น Perspective จาก คอม Render มาเลยแล้วกันครับ สำหรับ Perspective จุดเดียวนะครับ ก็คือจะใช้วาดสิ่งที่ รวบไปที่จุดตรงกลางที่เป็นจุดเส้นขอบฟ้าครับ สังเกตนะครับไอ้ตรงจุดเดียวที่อยู่ตรงกลางจอนั่นแหละครับ ที่มีเส้นอื่นๆลากออกมาเนี่ย ตรงนั้นก็คือเส้นขอบฟ้า ยังจำวิชาคณิตได้ไหมครับ ที่ว่าจะมีกว้างคูณยาวคูณสูงครับ ผมจะเรียกมันว่าความลึกแล้วกัน มันจะเป็นความลึกที่มีแค่ความลึกเดียว ส่วนที่เหลือนะครับ มันก็คือจะเป็นการตีเส้นตรง ทั้งความยาวและความสูงครับ โดยที่เราจะมีแค่ความลึกอย่างเดียว โอเคครับ เราจะมาเริ่มวาดกัน เริ่มจากการร่างเส้นขอบฟ้าขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นเราก็ ร่างความลึกไว้ก่อน อย่างอันนี้ก็คือความลึกที่เหมาะกับเส้นนี้ก็คือการพุ่งเข้าไปหาตรงกลางใช่ไหมครับผมจะเป็นเมืองละกัน แล้วตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นถนนนะ โดยที่ขอบๆเนี่ยจะเป็นฟุตบาทใช่ไหมครับ แล้วข้างฟุตบาทแน่นอนว่าก็ต้องมีตึก โดยที่ความสูงแล้วก็ความยาวเนี่ยครับจะเป็น เส้นตรงๆธรรมดาเลยครับ จะมีก็แค่เส้นความลึกของตึกเท่านั้นเองครับ ที่ทำให้มันดูมีแล้วมีมิติ แล้วตึกก็ต้องมีหน้าต่างใช่ไหม ไม่ เราจะลักไก่ด้วยการใส่ป้ายโฆษณาใหญ่ๆไปก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเหลือพื้นที่หน้าต่างให้เราวาดน้อยลง สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตว่าผมจะใช้เส้นสีขาวตัดให้มันดูแล้วแบบขอบหายไปใช่ไหมฮะ มันก็คือจะเป็นคล้ายๆกับมิติที่ว่าแสงมันส่องมาจนเรามองไม่เห็นขอบนั่นเองฮะ มันจะทำให้ดูแล้วแบบมีความนูนขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเป็นการวาดในกระดาษนะครับ มันก็คือเอาสีโปสเตอร์สีขาวเนี่ยมาตัดทับไปนั่นเองครับ จากนั้นก็คือจะเป็นตึก ที่เหลือรอบๆนะครับ เราก็จะเติมฟุตบาทมุมนี้ด้วย ฟุตบาทมุมนี้ก็ยังเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตก็คือจะเห็นว่าผมจะเริ่มตัดหน้าต่างแบบ ไม่ได้ไปประติดประต่อกับเส้นทางขวาอะไรแล้ว ก็คือแบบ มันจะเหมือนแบบว่าหน้าต่างเนี่ยมันเฟดไปตามความไกลหรือว่าตามแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมาทำให้หน้าต่างมันหายไปเหมือนกับทฤษฎีตะเกีย สาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับ ก็ขี้เกียจส่วนหนึ่งอะแต่ว่าการที่เราใส่เป็นหน้าต่างไปหมดเลยอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดว่าทั้งฉากเนี่ยมีแต่หน้าต่างเต็มไปหมดใช่ไหมครับ ทั้งเมือง มันก็จะดูรก มันจะดูเต็ม มันจะดูแบบดำๆเต็มไปหมดเลย มันจะไม่มีสเปซหรือที่ว่างทำให้ดูแล้วแยกออกไปว่าตึกเนี้ยมันอยู่ด้านหลังตึกนี้นะอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราแบ่ง เส้น ที่ ไม่ติดขอบบ้างอย่างตึกล่าสุดที่ผมวาดไว้ข้างบนนะครับ การที่เราแบบแบ่งสเปซไว้บ้าง มันจะทำให้ดูแล้ว เหมือนว่าตรงนั้นนะมันจะมีหมอกทำให้ เราเห็นตึกตรงนั้นไม่ชัดด้วย หรือว่าจะเป็น ระยะความไกลที่เราจะ โฟกัสสายตาไปที่ตึกนั้นแล้ว เราจะได้โฟกัสที่ ไม่เท่ากับไอ้ตึกข้างหน้าเนี่ยครับ ก็คือมันจะ ให้เรารู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆ ในขณะที่เราวาดเส้นที่มีโฟกัสเดียวกันครับ ก็คือ เป็นเส้นตัดคมๆธรรมดาครับ ไม่มีการเบลอไม่มีอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ ก็จะนิยมใช้ในการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะนอกจากที่มันจะใช้แบ่งระยะแล้วเนี่ย มันยังจะทำให้ฉากที่เราวาดหรือว่าพวกตึกอะไรอย่างเงี้ย ดูรู้เรื่องครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดูไม่รกจนเกินไปครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ไม่ได้หมายความว่าการวาดเต็มเนี่ยมันจะผิดหรือว่ามันจะดูรกไป ซะทุกอย่างนะครับ อย่างบางคนเนี่ยก็สามารถวาดเต็มได้โดยที่มันไม่รกครับ แล้วก็ตึกทางขวานะครับ ก็จะเป็นการแบ่งระยะเช่นกันนะครับ ระยะของการวาดฉากจะมีอยู่ 3 อย่างครับ คือ foreground middle ground แล้วก็ background ครับ มันก็จะแปลตรงตัวของมันเลยนะครับ foreground ก็คือฉากหน้า middle ground คือฉากตรงกลาง หรือว่าฉากส่วนที่ ตัวละครเรายืนอยู่ แล้วก็ background ก็คือฉากหลังนั่นเองฮะ เรามาเก็บตึกอื่นๆกันบ้างนะครับ สังเกตนะฮะ ผมจะไม่ใช้ตึกที่เป็น pattern เดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในโลกความจริงเนี่ย ตึกมันจะมีหลาย pattern หลายรูปแบบหลายรูปทรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แม้แต่ว่าตึกที่มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ย การวางหน้าต่างหรือว่าการวางโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้เห็นจากภายนอกอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เราจะเอาตรงนั้นมาใช้ มันจะได้ดูแล้วแบบ ดูสมจริงขึ้น แล้วก็ดูไม่ซ้ำซากจำเจด้วย ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกใช่ไหมฮะ ว่าจะเอา pattern ไหนบ้าง แน่นอนครับ เปิด ref ถ้าเกิดว่าเมืองเนี่ยมันมีแต่ตึกมันก็จะดูแห้งแล้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเติมต้นไม้ให้มันหน่อยครับ เนื่องจากว่ามันเป็นภาพที่แบบซูมระยะไกลใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นต้นไม้เราก็แค่ขยุมขยุมดำๆก็พอครับ เราไม่จำเป็นต้องวาดต้นทีละต้นแล้วก็ มีกิ่งทีละกิ่งอะไรให้แบบมันเยอะเหมือนกับตอนที่เราวาดแบบ ต้นไม้ใกล้ๆนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาเติมส่วนสุดท้ายของเมืองกันนะฮะ ก็คือผู้คนแล้วก็รถลาจราจร แล้วก็สุดท้ายก็คือ ก้อนเมฆครับ และนั่นก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ ก็คือ Perspective จุดเดียว ยังไงก็ลองไปหัดวาดกันดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ